นอกนั้นเป็น Holy Oak ให้หมดเลย เพราะว่าตอน engage เราน่าจะต้อง
Ready นะบอกว่า ready นะ ready นะ เช็ค
เบอร์สองอย่าอย่าเงียบเงียบ
อืมชิวชิวชิว
ใจคอไม่ดีใจคอไม่ดี
รถเล่นหน้ารถเล่นหน้าไม่ต้องบอกรถไม่ต้องให้ผมบอก วิ่งเป็นสแปมเลยโฮก่อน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  come back come back ปล่อยปล่อยรถเดินหน้าไปปล่อยรถเดินหน้าเดี๋ยวแทงโฮหน้าไว้ แทงโฮ front
พี่เออยู่ทางเขานะ
อืม
ที่สองมาร์คดักโคเลอร์นะครับ
โอเค
มา come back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  ชิวๆแทงระวังแทงระวังเช็คเช็ค
เกตเขาอีกเกต
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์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  บอมัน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 บอบอบอ walk in walk in แทง walk in แทง walk in บอบอบอเดมบอเดมผม drop จูว่า drop จูหน้า drop จูหน้าแล้วบอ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 ถ่ายให้ยับถ่ายให้ยับถ่ายให้ยับใหญ่ใหญ่มันรีถ่ายมาเดินมาเดินมาเดินมากูดาวกูดาวด้วยกูดาวกูดาวแล้วรอรับด้วยกูดาวกูดาว
เขาพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวที่ potion นะ potion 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 เอวัน potion potion กูดาวกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยแล้วลูกน็อตน็อตน็อตในห้าสี่สามสอง
เด็บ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 
นอนนาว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 ไว้ไว้เดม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 นอนดีนอนดีนอนดีวอล์กนอนดีวอล์กนอนดีไว้เดมไว้เดมบอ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 เดมคอมเมนต์คอมเมนต์บอเดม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 เถิงมันแตกเถิงมันแตกระวังอย่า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 โออย่าโอ ไปด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยเดี๋ยวแฮปเกียรนะเดี๋ยวแฮปเกียรระวังระวังแคปูแคปูเดี๋ยวแฮปเกียรรอรับเลยรับรอรับเลยรอรับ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 จัดเฟกจัดเฟกจัดเฟกรอรับเลยรอรับเลยรอรับรอรับรอรับแล้วรอเคาน์เตอร์รอเคาน์เตอร์หาผมลูกน็อตน็อตน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตนาวออนมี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 บอเดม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 บอยหมดบอยหมดบอยหมดระวังระวังเดี๋ยวแฮปเกียรนะระวัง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 นะระวังนะระวังนะระวังระวังนะบอเดมบอเดมบอเดม
แล้วรีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
เมนบอเมนบอเมนบอมันจะรีบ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 แคสเดมแคสเดมแคสได้หมดแคสได้หมด
จีจีจี
จีจี
stop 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 stop
มันวอล์กเสาเสามันวอล์กผมเสานะ
ไปวงกลมไปวงกลม อยู่นี่
ลองชาโร่ได้นะการดูละ
มีตัวเจนะระวังนะ
โบเปอร์เน็กเนี่ยโบเปอร์เน็ก
แล้วหน้าเราเรารับรอยยิง โอ้ยเหี้ยมันแฮนโฮมาเลยรอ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 
ลองมันดึงนะ
รอรอ
ลองมันดึงนะ
shallow นะ เวทในห้าสี่สามสองหนึ่ง shallow มา shallow มา shallow มา กลับ come back north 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 ชิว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 
มันเข้ามันเข้า
แทงโงแทงโง
ขวางแล้วขวางแล้ว
ชิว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  space ไว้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 รอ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  ชิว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 
สวนได้นะสวนได้นะ
ชิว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 ไอ้กูดาวหน่อยกูดาวหน่อยรับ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 กูดาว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 หน่อยกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยแล้วเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เวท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 ในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทเอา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  มาลงมาลงชกมาลงชกมาเอ้ยขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น ทำไปครับทำไปครับทำไปครับ ทำไปครับ ready
มันลุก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 
space ด้วยนะ space
มันลุกอินระวังอินระวัง
space ด้วย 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 space space ด้วยชิวชิวชิวคำเสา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 ไฟมีกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยกูดาวคำเสาเวทคำเสาเวทหน่อยกูดาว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 หน่อย รอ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  ลูกลูกเสาคำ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 เสาลูกเสาเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งออนมีนาวออนมีออนมีนี่ สวยสวยสวยแล้ว space แล้ว space come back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  north come back north come back north come back north เดี๋ยวให้เกียรติระวังนะรอรับด้วยนะ come back north come back north come back เอาโบส come back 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 ผมดอกจู come back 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 ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนอนไปขึ้นนอนไปขึ้นไป มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเดี๋ยวแพงโง่เดี๋ยวแพงโง่ come back come back จูหน่อยเคจูหน่อยคู่จูหน่อยคู่จู
โดนโดนโดนไปแล้ว
ดาวหน่อยกูดาวกูดาวกูดาวเรื่อยๆรอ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 กูดาวหน่อย รอนะรอนะรอ เป็นไร space วงกลมหน่อย space วงกลมหน่อยอยู่อยู่อยู่ north ผมหน่อย รอ รอรับผมได้นะรอรอรอ รอเคาน์เตอร์เดี๋ยวรอเคาน์เตอร์
มันลุกมันลุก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 
fake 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 แค่ fake โง่ๆแค่ fake โง่ๆแค่ fake โง่ๆดีดีดี จริงน่าจะใกล้มาระวัง สวยสวยสวย สวย รอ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  ไอ้รถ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 ไปเล่นหน้าหน่อย รอรอรอ
รถน่าจะรี
รับได้นะรอรับเลยนะ เอาเวนมาเอาเวนมาแล้วลุกน็อตเวนนะน็อตเวนในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตเวนเอาน็อตเวนเอาน็อตเวนเอา back come back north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  defense ready นะ come back north come back north come back north defense ready นะ defense ready นะรอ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  come back north come back
ไม่มัน
come back come back come back space ด้วย space space บอลไปบอลไป space บอลไซไปบอลไซไปกูดาวหน่อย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 รอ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 ผม drop ดูผม drop ผม drop ดูตรง west
ตรงโต๊ะตรงโต๊ะได้เลย
เมสเมสลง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 มาลงโต๊ะมาลงโต๊ะมาลงโต๊ะมาเดิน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 ลงมาเดิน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 ลงมาลูกเสานะเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเสานาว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 เสาเสาเสาลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ลงแล้วตรวจ
มันมีมันมี
การเดียนแล้วการเดียนแล้วการเดียนแล้ว
มันมีมันมีมันมี
come back come back
มันมี
come back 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 รับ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  come back come back north come back north come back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  มากลับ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 มาชิวๆรับหน่อยรับหน่อยรับ ดาวหน่อยกูดาวหน่อยกูดาวหน่อย
เรียบเบรกคอเรียบเบรกช้าสุดเรียบเบรกช้าสุดเรียบใครเล่นเรียบเบรกคอหน่อย
กูดาวหน่อยไม่กูต้องคิดแผนต่อไอ้เหี้ยกูดาวหน่อย น็อตคำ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 น็อต
ลุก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 
รับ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 เดินเดินเดินเขาเว้นมาเขาเว้นมาเขาเว้นเขาเว้นเขาเว้นมาแล้วแล้วลุกน็อตเวสนะน็อตเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตเวสเอาน็อตเวสเอาน็อตเวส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  กลับแบ็คกลับแบ็ค รับเลยรอ
ลุกมันลุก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 
รับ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 เวสเวสเวสก่อนสเปซก่อนสเปซก่อนสเปซก่อนชิวๆสเปซก่อนสเปซก่อนสเปซไทยก่อน
เอช โอ เจ อยู่ด้านในนะ เอช โอ เจ อยู่ด้านในระวัง
ชาโลนะชาโลเอ็นไซในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลเอ็นไซชาโลเอ็นไซ ลงไปเลยลงไปเลยลงไป come back come back สเปซนี่สเปซสเปซ
มันมีนะแทงระวังข้างล่างเราโดนชาโล
หน้าโจ๊กระวังหน้าโจ๊กระวังมันล้มมันล้ม
แต่เรียน
สเปซก่อนสเปซก่อนดาว หน้าโจ๊กหน้าหน้าโจ๊กหน้าโจ๊กในห้า รอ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 เดินมาเดินมาเดินเดินสเวสมาสเวสมาสเวสมาแล้วลุกนอตเวสนอตเวสอีกทีนอตเวสอีกทีในห้าสี่สามสองหนึ่งนอตเวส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  come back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  เยี่ยมลงมันไม่ตายวะ come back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  อย่างเงี้ยไม่เสียนะ ระวังระวังระวัง แดงเดฟแฟงโฮหน่อยเดฟแฟงโฮหน่อยผม drop จูหน้าให้ผม drop จูหน้าให้สเปซสเปซนอตสเปซสเปซนอตผมไป รอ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  คำเท้าคำเท้าคำเท้าเดินเดินเท้ามาเดินเท้ามาเดินเท้ามาเหยียบพระการเลยเดินเท้ามาเดินเท้ามาเดินเท้ามาลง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 เท้ามาเท้ามาเข้ามาแล้วหาผมหาผมนะหาผมในห้าสี่ สาม สองหนึ่งตรงผมตรงผม ได้ปะได้ปะกำน็อตกำน็อตนี่กำน็อตนี่กำน็อตนี่ come back north
ลุกลุกมาแล้ว
back north come back north come back come back north รับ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  come back north หน่อย come back north come back north ก่อน come back north come back north come back north come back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  เหยียบมันไม่ตายเลยว่ะดีเบสอ่ะ come back come back come back น็อต come back อีพีได้ดีเกียร์มา ว่ามาดีนะไอ้บอมมันไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ลงมามันเก็บไปแล้ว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 
เอ่อสเวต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 แล้วลูกเสานะเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเสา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  come back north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  come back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  ดิเฟนเลยดีนะรับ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  come back come back come back inside นะ เดินขึ้นเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปมันมันในเกตรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อย ผมดรอปดูให้ผมดรอปดูให้ ขึ้นมาเลย สวีทมาสวีทมาสวีทมาเปลี่ยนทางเล่นหน่อยสวีทมาสวีทมา
ชะโลได้ชะโลได้ไกลไกลไกลชะโลได้ชะโลได้
ดาวไหนคุณดาวไหนลูก ลูกผลลูกเวนเวนในห้าสี่สามสองหนึ่งเวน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  ไปคำแบ็ก
มันวอล์กวอล์ก
คัมแบ็กดิคัมแบ็ก
รอรับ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 
เดี๋ยวแบงโฮหน่อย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  รับหน่อยรับรับผมหน่อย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 รับก่อนรับก่อนรับรับผมหน่อยรับหน่อย เดินเดินเดินเวสมาเดินเวสมาวอล์ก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 เวสมากูดาวกูดาววอล์กเวสมาวอล์กเวสมาวอล์กเวสมากูดาวหน่อยกูดาวหน่อย วอล์กเวสมาหาผม รอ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 หาผมหาผมนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งต้องผม ต้องผมต้องผม สวยสวยสวยแล้วเดินเดินเดินนอนเวสมานอนเวสมาเดินนอนเวสมานอนเวสมาจงกรมจงกรมมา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 เดินจงกรมมาเดินจงกรมมาเดินจงกรมมา รอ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 หาผมมาลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามา ดับจูดับจูสู้บอสู้แม่งเลยบอสู้เลยบอสู้สู้เลยบอสู้ไม่มีไรไม่มีไรเอ็นเก่งโง่รอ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 กูดาวหน่อยกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยรอรอรอลุยไซนะไซในห้าสี่ นอนนะ นอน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  ไม่ตายไม่ตายคิดดูไม่ตายดิ
สวนมาสวนมาสวน
เอามาลงเท้ามารับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยเอาเว้นมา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 สเปซหน่อยสเปซหน่อยสเวสโล่งๆเลยเฮ้ยสเวสได้สเวสได้สเวสยืนได้สเวสมาสเวสมา เดินเวสมาเดินเวสมาหาผมเฮ้ยเวสเวสผมเวสผมโล่งๆเลยรับรับรับไปนี่รับเพื่อนหน่อยรับรับแชมเปี้ยนหน่อยรับแชมเปี้ยนหน่อย คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์เดินเวสมาเดินเวสมาเวสโล่งเวสโล่งเวสโล่งเดินเวสมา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 แล้วลุกอีทอีทในห้าสี่สามสองหนึ่งอีทนาวอีทนาวอีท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  คัมแบ็กอีทคัมแบ็กอีทคัมแบ็กอีทเอาห่างบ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 ีทสวิตมาสวิตมาผมผมดรอปดูให้เดินอีทมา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 สวิตมาสวิตมาเดี๋ยวปิงให้เดี๋ยวปิงให้เดินอีทมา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 แล้วระวังนะมันลุกอยู่ระวังมันลุกอยู่เดินอีทมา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  เราเราเดมสเปซด้วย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 เอโดเจมอยู่เราเราสเปซรับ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 แล้วเราเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เวทเวทเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งเวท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  ตาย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  บอมัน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 บอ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 พาบอพาบอพาบอพามันจะรีบมันจะรีบมันจะรีบบอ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 จับตัวแพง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 มันจะรีบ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  บอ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 จับตัวแพงจับตัวแพงจับตัวแพง ตัวแพงนะ
ชาลีออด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 ออนปิงออนเป็น
ไหนปิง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 ตามปิงตามปิงปิงตามปิงไปตามปิงไป ปิงเดียวขอปิงเดียวปิงไหนปิงไหน
ปิงนี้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 ข้างหน้ากู
ปิงฟ้าปิงฟ้าบูปิงบูปิง
หน้าหน้าวับหน้าวับหน้าวับสเวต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 
จับที่รอดจับที่รอดจับที่รอด
มาขึ้นมาขึ้นมาใครวิ่งอยู่ขึ้นมา
ปิงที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 อยู่ไหน
มันมันอยู่บนชาลีออตอยู่เลย
โอเคโอเค
Straight south, straight south.
โอซี
The D P S
เลยโอซี
On your east, on your east, south east, south east.
ลุกอีอีบล็อกอีมาอีนะอีอีอีลุกน็อตอีนะน็อตอีในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตอีลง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 สวย วอล์กเท้ามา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  วอล์กเท้าวอล์กเท้าวอล์กเท้า วอล์กเท้าวอล์กเท้ารับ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 สวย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 ใครน็อตไปใครน็อตไปใครน็อตใครน็อต โฮไว้หน่อยโฮโฮโฮไว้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  โฮไว้โฮไว้ วอล์กเท้ามาวอล์กเท้ามาเท้ามาเท้ามา วอล์กเท้ามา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 เท้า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 อีในห้าสี่สามสองหนึ่งเท้าอีลง สวย วอล์กน็อตไปวอล์กน็อตใครใครใครน็อตใครน็อตรอรับนะใครน็อตสเปซสเปซสเปซมันลุกมันลุก สเปซไว้สเปซไว้ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู มันลุกมันลุกมันลุก คิว ดับเบิลยู วอล์กมาวอล์กมา ได้ได้แล้วบอกเตรียมได้แล้วบอก
ไปสแกนไปสแกน
ลุกสวิตไว้สวิตสวิตนะ สวิตสวิตในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ง ปิดได้ได้ปิดได้ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู สเปซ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  คำเท้าคำเท้าคำเท้า โฟกัสโฟกัสเดอะคาวนะ เหมือนจะลิฟต์เหมือนจะลิฟต์ ได้แล้วบอกได้แล้วบอก
เอามันเก็บแล้วเก็บแล้วพี่เก็บ
วอล์กมา วอล์กมาวอล์กตามมาวอล์กตามมา ลุกอีทไว้อีทอีทให้เรานะก็โอเคคนน้องวอล์ก วอล์กวอล์กน็อตมาวอล์กน็อตมาตอนนี้ในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ง สวยสวยสเปซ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  สเปซสเปซสเปซระวังโดนรับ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  วอล์กเซาอีทมาวอล์กเซาอีทมาน็อตอีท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 มา ลุกน็อตอีทน็อตอีท น็อตอีทนะ น็อตอีท น็อตอีทในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ง สวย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  คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู สเปซสเปซสเปซเดเทอร์นิ่งเดเทอร์นิ่ง
คิวนั้นจะเข้าเราอีกทีนะคะ
วอล์กน็อตมาวอล์กน็อตวอล์กน็อตมาวอล์กน็อตวอล์กน็อต รีกรุ๊ปเห็นจูปะจูอยู่น็อตจูอยู่น็อต จูอยู่น็อต จูอยู่น็อตรีก่อนรีก่อนรีก่อนได้แล้วบอกได้แล้วบอก
เดเดไปสแกนไปสแกน
โอเควอล์กมาวอล์กอีทมาวอล์กมาวอล์กมา
เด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 
วอล์กอีทในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ง สเปซสเปซวอล์กมา ระวังนะมันระวังสเปซสเปซเอ็มวอล์กมาสเปซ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  วอล์กน็อตไปวอล์กน็อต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 ระวังระวังระวัง รับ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  ฮิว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 หน่อยฮิวฮิวฮิว
Hold on your southeast, hold on your southeast.
เสาอินมาวอล์กเสาอินมาเสาอินมาเสาอินมา
Southwest is
เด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 
Scavenger.
เสาอินมาเสาอินเสาอินยาวเสาอินเสาอิน
ต้องเอาของก่อน
รับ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 เฮ้ยสกายเป็นเรื่องวอล์กน็อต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 น็อตก่อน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 รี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 วอล์กน็อตมาวอล์กน็อตยาว วอล์กเออเย่วอล์กน็อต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 
Scavenger eighteen this way, eighteen this way.
วอล์กน็อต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 
forty man, forty man, forty man.
วอล์กน็อตวอล์กน็อตคิวม็อบคิวม็อบคิวม็อบมาออฟมาอัพได้มาออฟนะไปไปไปคิวม็อบคิวม็อบไปไปวอล์ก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 ไปไปใจรองเท้าใจรองเท้าใจรองเท้ามาอัพมาอัพ
เวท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 เฟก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 
รับรับ
รับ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 สองหนึ่งโผล่โผล่สวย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 อินไออินไอซีซีไอซีซีไอซีซี
หลังลงมาระวังระวังระวังรอบรอบ
ไอซีซีไอซีซีไอซีซีผมดอกจู
ใส่เชื้อจูนะใส่เชื้อจูนะ
วอล์กอินวอล์กอินวอล์กอินลงมาลง
เฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวอัพก่อนหลัง
สองสองสองรีบไปสองรีบไปรีบไปสอง
กลับเอาโพส
มากลับมากลับมาโพสรีบไปมันมีสองเขตสองอยู่หน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อยอยู่สองหน้า
อยู่หน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อยรอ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นะโจ๊กในห้า
ทีทีที
สามสี่สองหนึ่งเคาน์เตอร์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 
ไหว
ฮิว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 หน่อยฮิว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 ผมนี่ผมรอรอรอ
จูนะจูนะจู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 
เดินเวทเดินเวทมามาในเกมมาในเกมรับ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 รอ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 แล้วเดินเดินนี้มาเดินนี้มาเดินนี้มาเหยียบมันมาเหยียบมันมาเดินนี้มาสวิตมาสวิตมา
วางวางจูให้วางจูให้วางจูให้
สวิต
อีทอีทมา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 อีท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 ในห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 
สวิต
ไม่ทำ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 
สองมาสอง
เดินนี้มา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 สวิตอีทมาสวิตอีทมายิ้มผมหน่อยยิ้มหน้าหน่อยยิ้มหน้า
รับคนคอหน่อยรับคนคอหน่อย
สองมึงกลับมาสองมึงต้องกลับมาสอง
รอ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 รับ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 กลับเวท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 เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมากลับเวทกลับเวทกลับเวทเดินเวทมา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 สวิตมาสวิตมา
เซิร์ชก่อน
เดินเวทมาเดินเวทมาไปเดินเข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 าเดินเวทมาเดินเวทมากลับมากลับมา reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อนอีอีได้รีเกียร์นะ
ไอเคทูมอเคทูมอเคทูมอแต่แบ็คไล
สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยชิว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 สเปซสเปซ
สองอย่าลึกแบบเมื่อกี้สองลึกแบบเมื่อกี้
รอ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 เคาน์เตอร์นะรอเคาน์เตอร์รอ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 รับดีๆนะอย่าดอนดอนดอนอย่าอย่าแตกมันลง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 
เป๊ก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 
รอรอรอชิวชิวรอรับรับรับผมหน่อยรับผมหน่อยรับผมหน่อยรับฮิวฮิวฮิว
จูจูฮิวฮิวฮิว
เคาน์เตอร์เตอร์ลูกอีทลูกอีทในห้าสี่สามสองหนึ่งอีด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 ีแล้วกลับเวทกลับเวทกลับเวทเวทกลับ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 เวท
เส้นหน่อยรับเส้นหน่อยรับเส้นหน่อย
เวทมากลับมากลับมากลับเวทยาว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 เวทยาวกลับเวทยาวกลับเวท ยาวคำเวทยาวคำเวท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 แล้วโทรโชคคำเวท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 คำออนออนเดปิงออนเดปิง ตามปิงมาตามปิงมาตามปิงมาตามตามปิงมาตามปิงมา ชิวๆกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอ็กโคกู
มีไซส์หน่อยกลับมากลับมากลับมาเล่ามาก่อนล่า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 มันออกมาล่ามันออกมารอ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 ระวังนะระวังนะระวังนะ รอรอรอ
มันมองมันมองมันมันเฟกมันเฟกเฟก
แอนเจ้าดูหลังนะแอนเจ้าดูหลังระวัง
รอชิวชิวสเปซสเปซเลย
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
รอรอรออีเวนเรดี้โพชั่นนะเรดี้โพชั่นนะเดี๋ยวผมเคาน์เตอร์มันรอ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 เรดี้นะเรดี้นะ รอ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 เคาน์เตอร์โพชั่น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 แล้วหาผมหาผมเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งพี่แกพี่แกลงเลยตรงกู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 ลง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 แล้วกลับเวทแล้วกลับเวทแล้วกลับเวทคัมแบ็กเวท คัมเวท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  เวทมาเดิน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 เวทมากลับเวทมากลับที่เดิมกลับที่เดิมคัมเวทคัมเวทคัมเวท ที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิมมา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 ผมหลับจูผมหลับจูกลับมากลับมา reset กลับมา reset กลับมา reset มา reset กลับมา reset ลำย้ายกลับมาลำย้ายกลับมา รอรอรอกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยแล้วลูกน้องน้องในห้าสี่สองหนึ่งชโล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  ไว้ตัวแล้วสเปซแล้วสเปซมันมีเก็บมันมีเก็บระวังระวังระวังเลยครับพี่เก็บระวัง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 สเปซนะสเปซนะมันลุกแล้วมันลุกแล้วมันเก็บเรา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 
กัดลุ้นนะกัดลุ้น
เดิน
หิวกันบอยหน่อยหิวกันบอยหน่อยกัดลุ้นไปแล้ว
เดินนี้มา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  ไฟไฟไฟเดินเท้าเดินนี้มาหิวหน้าด้วยหิวหน้าด้วยหิวหน้าด้วยหามงกุฎเดินมาเดินมาเดินนี้มาเหยียบแทงทีแทงทีแทงที
กัดลุ้นกัดลุ้นกัดลุ้นมาแล้ว
โดนชกชกในห้าสี่
อีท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 
พี่ครับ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  คำเวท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 
แบ็คแบ็คเวท
เวทลงไม่ได้เลย เดินเวทมา กลับเวทมากลับเวทมากลับเวทมาก่อนกลับเวทมาก่อน reset ก่อน reset ก่อนที่เป็นแทงอินไซที่เป็นแทงอินไซที่เป็นแทงอินไซ กลับเวทมากลับเวท
หิวลุ้นตาหน่อยหิวลุ้นตาหน่อยลุ้นตาข้างบนหิวลุ้นตาหน่อย
กลับเวทมากลับเวทเวทมากลับเวทมากลับเวท เวทมากลับเวทมารอ เวทมากลับเวทมารอ ฮัลโหลนะจะโลในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ง ไม่ไม่ตายเลยว่ากลับเวทกลับเวทกลับเวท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 
ดาเมจหลักมันอยู่น็อตเลยดาเมจหลักอยู่น็อต
เวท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 ระวังระวังลงมาลงมาลงมาลงระวัง
วางตัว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 
เวทสเปซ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 คำน็อตคำน็อตคำน็อตไฟมีไฟมีไฟมีคำน็อตคำน็อตคำน็อต
ขึ้นไปนอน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 
เดินน็อตมา เดินน็อตมาคำน็อต
อยู่อีทต่อ
เดินน็อต
ดาเมจอยู่อีท
เดินมาเดินมา เดินน็อต
พร้อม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 
แล้วแล้วเวทเวทที่ในห้าสี่ สองหนึ่งชาโลแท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 งแล้วเดินน็อตไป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 โกน็อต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 เดินน็อตเดินน็อต
เขาตายเขาตายรับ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 จูแล้วนะจูแล้วนะอยู่ในจูได้อยู่ในจูได้
เดินน็อตไปผมขับจูผมขับจูเดินน็อตไปเดินน็อตไปเดินน็อตไปเดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตวอล์กน็อตวอล์กน็อตวอล์กน็อตคีบวอล์กน็อตคีบวอล์กกิ้งน็อตวอล์กกิ้งน็อตเดินน็อตมาเดินน็อตมาทำมงกุฎทำมงกุฎเดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อต เดินน็อตมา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  คือคือแค่ก่อนรอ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 
เบรกเลดี้
เอาไหนกูเอาไหน ผมผมแนะนำดู สอง
รับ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 
กระเตอร์กระเตอร์ลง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 สวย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 แล้วแล้วกลับเมตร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 เดินเมตรเดินเมตรเดินนอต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 เมตรไปนอตเมตรไปนอตเมตรไป
แอตเต้าจะเข้านะ
นอตเมตรไปนอตเมตร นอตเมตรไปนอตเมตรไปนอตเมตรไป
แอตเต้ามั่วไปละ
การเดียนให้แล้วการเดียนให้แล้ว
สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยสเปซไปนอตเมตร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 นอตเมตรไปรอรอรอนอตเมตรไปลงมาลงมาลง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 
ไหว
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ลงลงเดินเดินผมผมสเปซสเปซครับผมสเปซเลยสเปซเลยสเปซครับผมสเปซ
พร้อมเลยพร้อมเลยนะพร้อมเลยพร้อมเลย
สี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 สวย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 แล้วกลับเท้ากลับเท้ากลับเท้าเดินเท้ามาเดินเท้ามาสวิตมาสวิตมาสวิตเท้ามาสวิตเท้ามาลงไม้ได้ลงไม้ได้ลงไม้ได้ผมดรอปดูรองเท้าลงลงไม้ได้
ปิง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 เรื่อยๆปิงเรื่อย
ลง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  ลงเท้ามาลงเท้ามา เดินเท้ามาสวิตมาสวิตมา
เสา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 
คัดหลังให้อยู่เดินไปคัดหลังให้อยู่
สวิตมาสวิตมา สวิตมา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 เดินมา เดินมาเดินมาสวิตไม้ได้สวิตไม้ได้เดินมาเดินมาอย่าหยุดเดิน
มันมอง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 เจ็ด
รอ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 
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อม
รอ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 ลุกนอนลุกนอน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 ในห้าสี่สามสองชาโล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 สวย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 คิริบิวคิริบิวคิริบิวหอยตายหอยตายเดินเดินเท้ามาเดินเท้ามาเดินเท้ามา
สวย สองสองก็เพื่อนจับเดี๋ยวเพื่อนจับเดี๋ยวเพื่อนจับ
เดินเท้ามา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 
วางกูแล้ววางกูแล้ว
reset ก่อน reset ก่อนเท้ามาเท้ามาเท้า
มีจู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 วางจูแล้ววางจูแล้ว
เท้ามาเท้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 า
สวย
เท้ามาคำเท้ามาคำเท้ามารอรอรอสเปซด้วยสเปซสเปซสเปซเดิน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 สเปซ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 ฮิวอัพเลยฮิวอัพเลยสเปซสเปซสเปซแล้วหาผมหาผมกูดาวกูดาวในห้า
เซตอีเซตอีเซตอีเซต เลดี้เลดี้
สองหนึ่งวิ รอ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  ชาโลชาโลชาโลตรงผมตรงผม กลับเท้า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 
เพื่อนหน่อย
ตายตายอยู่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 
รอรอรอของเต็มแล้ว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 คำเท้ามาคำเท้ามาของเต็มแล้วกลับมาก่อน
ประตูอยู่อีทประตูอยู่อีท
คำเท้ามาคำเท้ามาคำเท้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 าไปเลยครับมาลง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 
เฮ้ยไกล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 ระวังนะ ลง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 
รอรอรอรับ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 
มา
รับแล้วรับแล้วรับ
รับรับ
เดินน้อยไปเดินน้อยไปเดิน
แล้วรับแล้ว
แล้ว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 
น้อยไปเดินน้อยไปวางจูวางจูวางจูเดินน้อยเหยียบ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 มาจูแล้วเหยียบเดินน้อยไปเดินน้อยไปเดินน้อยไปคุณดาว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 
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมไปเดี๋ยวพร้อมไป
พร้อมนะสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 ฆ่ามัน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 กูใครใครกะโหลกฆ่ามันกะโหลกฆ่ามันกะโหลกที่นี่เอาตาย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 ฆ่ามันกะโหลกตาย
Ready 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 ไม่ตายไม่ตายไม่
ทำเมตร
มันหิว
ตายไม่ตาย
ทำเมตรทำเมตร
ขึ้นมันหิวขึ้นมันหิวขึ้นระวังมาสวนแม่สวนแม่สวน
ทำแบ็คเวททำแบ็คเวททำแบ็คเวท ทำแบ็คเวททำแบ็คเวททำแบ็คเวทรีรีรีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อนทำเวทก่อนทำเวทก่อนเวททำเวททำเวททำเวท รอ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 ทำเวทก่อน รอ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 ฮิวหน้าหน่อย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 คำเท้ามาคำเท้ามาไปเดินเท้าไปเดินเท้าคำเท้ามาคำเท้ามาลงเท้ามามันมันมีเกตเห็นไหมรอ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 
สอง สองมึงเรียกมึงเรียกถังได้ เรียกถังเรียกถัง พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
รอรอเคาน์เตอร์รอเคาน์เตอร์สเปซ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 รอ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 
มาได้ใจมาได้ใจมาได้ใจรับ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 
แล้วแล้วครับผมครับเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งดิบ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  เอาเท้าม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 า
ลองลองน้องขัดลองน้องขัดลองน้องขัด
ระวังรับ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 ตูตูแล้ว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 
ลงเท้ามา เท้ามาลงเท้ามาสวินมาสวินมาลงสวินมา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 แทงดีดีลงสวินมาไปสวินมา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  ทำมกดทำกดไฟเดคาไฟเดคาคำสวิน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  เปลี่ยนมันมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมันเข้าโชว์มา เดินมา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 
พร้อมมาเลยพร้อมนะ
รอรอให้มันเดินมาให้มันเดินมาอย่าหยุดเดินเดินมา
ออกมันจะโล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 นะ
เดินมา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  ไอเอาไอท่อไอท่อในห้าสี่สามสองหนึ่งไอท่อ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 ตัวเดียวลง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 ไออีมาเดินอีมาเดินอีมาเดิน
กระทายจะเข้ากระทายจะเข้า
เดินมาเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาเดินเดินยาวเดินยาวผมตัดจูให้เดินเดินอีมาเดินอีมา
ขัดไปแล้วขัดไปแล้วกระทาย
เดินอีมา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 มันมีเก็บมันมีเก็บเดินอีไปเดินอีไปอีเลยลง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 
จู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 รับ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 
สวยครับผม
ผมผมยังมีจูมีจูเหลือ
ห้าวิห้าวิห้าวิห้าสี่
พร้อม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 
สองหนึ่งเบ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 ดิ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 บเดิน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 อีต่อเดินอีต่อเดินอีต่อเดินอีต่อมันงงแล้วมันงง
สอง damage เข้าไม่ทันสองมึงทำแบบนั้น damage เข้าไม่ทัน
เดินนี้ไปเดินนี้ไปเดินนี้ไปเดินนี้เดินนอนนี้ไปนอนนี้ทีดับเบิลทีดับเบิลมาได้เดินนอนนี้ไปหาหามงกุฎมงกุฎไปเดินทำไปเดินเท้าเดินนอนนี้มา
มันจ่ายแล้วมันจะโลก
เดินเดินมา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 นอนนี้ไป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 เดินมาเดินมา
แทงข้างหน้ารับแทงหน่อยรับแทงหน่อย
รอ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 เดินนอนนี้ไปเอาหางไปนอนนี้เอาหางไปนอนนี้สเปซด้วยสเปซด้วยสเปซด้วยระวัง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 แล้วลูกสเปซนะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ในห้า สี่
เฟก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 เอานะ
สอง หนึ่งหนึ่งโชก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 เดินนอนอีไปเดินเดินต่อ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 เดินเดินนอนไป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 อ้อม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 เดินอ้อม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 ระวังแทงระวัง
รับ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 
เดินมาเดินมาเดินมาผมหลับดูให้ผมหลับเดินนอนมาเดินนอนมาผมหลับดูให้แล้วเดินนอนมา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 กูดาวกูดาวกูดาว นอนมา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 เดินนอนมานอน
อย่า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 ใกล้เอาโพสอย่าใกล้เอาโพส
เลย หน่อยเดินนอนมากูดาวหน่อยกูดาว ไปนะสี่ สองหนึ่ง
เขามองเขามอง
ชะโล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 ไทยชะโลไทยชะโลไทยชะโลไทยเดินนอนไปนอนนอนเบสไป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  เดินเบสมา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  เบสมา
รับรับรับ
รับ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 
เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดิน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 เบสมาเดินเบสมาเดินเบสมาทำเบสทำเบสทำเบส เดินเบสมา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 ทำเบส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 
เดี๋ยวข้อหน่อยเดี๋ยวข้อหน่อยเดี๋ยวข้อเบสหน่อย
ทำเบสหน่อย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 เดินเบสมาเดินเบสมาสี่ห้าหกเบสมาแล้วเราเรานอนนอนในห้าสี่สาม สองหนึ่งตรงมงกุฎไอ้ตรงตรงตรงกระโหลกลงไปเลยลงไปเลยลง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 แล้วกลับเท้ากลับเท้ากลับเท้าลงเท้าไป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 เท้าเวทไปเท้าเวทไปเท้าเวท
มันมองนะมันมองนะระวังนะ
เดี๋ยวมันเกลียดนะเดี๋ยวมันเกลียดนะระวังระวังระวัง
มาช้ามาช้า
ไอ้ตัวมาคือคอลเลอร์หมดเลยนะระวังนะเดิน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 ตามมาเดินตามมา
เตอร์หน่อยอยู่เตอร์หน่อย
โจโกมาโจโกมาโจโกมารับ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 
รับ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 
ลูกตาย
ตามมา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 ลงมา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 
พร้อมเลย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 พร้อม
ชะโลชะโลชะโลในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งสไปสไปตัวเดียวตัวเดียวตายตายตายไว้ไว้ไว้แล้วทวีทวีทวี
มันมองมันมอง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 รับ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 
เดินสวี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 สวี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 เดินสวีไปเดินสวีไปเดินไป สวีต่อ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 รับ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 สวีต่อสวีต่อ สวีทมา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 แทงซีซีหน่อยแทงซีซีหน่อยเรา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 จะใช้แทงซีซีหน่อย เดินมาเดินเท้ามาเดินเท้ามาเดินเท้ามาแล้วชาโลไอซอนะชาโลไอซอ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  สองทีหน่อยทีหน่อยแล้วไอไอท่อไอท่อตัวเดียวไอตาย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 สวยสวยเลยทีวิวทีวิวแล้วเดินเมตรเดินเมตรเดินอีเดินอีเดินอีรับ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 เดินอีเดินอีเดินอี รับหน่อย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  เดินเดินเดินอีต่อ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 โอ้ยเหี้ยสเปซเลยรีบเลยรีบเลยรีบเลย อัปเดตหมดละ